เอ็มครับ
ครับ
ไปไหนครับ
เดินตามเสียงกลอง ใช่ปะ
เสียงกลอง
เสียงคือวันนี้เขามีมัตสึริ เทศกาลหน้าร้อนมันก็จะมีอะไรนะการแห่ศาลเจ้าค่ะ
อ่า
นะ sanno matsuri
sanno matsuri
เออเนี่ยของ Kawasaki ก็ นั่นไงนั่นไงตรงถนนตรงเซเว่นตรงนู้นเลยแยกนู้น
มาเหรอเห็นแล้วเหรอ
เห็นคนเห็นคนแต่งตัวปะ
อ๋อไกลๆเลย
ไกลมากเห็นไหมเนี่ย
ไม่น่าจะเห็นในกล้อง <laughs> เดี๋ยวเดินไปหน่อยเรามาถูกทางแล้ว
โอ้ยนี่ไงเขานี่มีรถแต่ว่าแห่คน
มีรถด้วยเหรอ
นี่ไงคนรถกระบะ
อ๋อ ขบวนมาแล้วขบวนมาแล้ว <laughs> ใจเย็นเอ็ม <laughs> รอด้วย เดี๋ยวไปใกล้กันครับ โอ้โอไฮโอโกไซมัส
อ๋อโรงเรียนเราอันนี้เนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่แล้วแหละ เป็นไงบ้างครับนี่แหละครับ นี่เขาแบกอะไรกันครับเอ็มครับ
บอกว่าเป็นศาลเจ้าค่ะ
อ่า นี่คือแบกศาลเจ้าอยู่
เออ เขาบอกอย่างนั้นอะ
เขาใช้คนประมาณสามสิบคนนะในการแบก
อุ้ยตอนแรกนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นขบวนแบบว่า มีนักเรียนโรงเรียนที่เราเรียนด้วยกันนี่แหละ cbc เป็นไงเป็นไง
เป็นไงครับเอมมี่
เออเจ๋งดีอะ
เจ๋งสิคือ
เออ แบบ ผู้ชายใส่กางเกงสั้นมากเอาไม่ใช่
นั่นไง
<laughs> คือชุด
ไม่กล้าซูมเลย
ไม่ชุดหน้าร้อนอะ คือไม่เคยเห็นอะ
คือก็จะมีชุด festival
ปกติมาญี่ปุ่นจะมาแบบหน้าหนาวไง
อ่า
แล้วก็แบบไม่เคยเห็นแบบเทศกาลอะไรที่มันเป็นแบบท้องถิ่นแบบนี้เลย
เอ่อ โอไฮโอโกไซมัส
อาจารย์ค่ะอาจารย์
ดีมากเลยเอมมี่
ครับ
เหมือน วี ไอ พี เลยมีคนปิดถนนให้เรา
ถูกต้อง ตอนแรกนึกว่าคนจะมาเยอะกว่านี้
อ๋อนี่เขาเสื้อกัน เสื้อไหนอ่ะเสื้อมัสลิเหรอ อ๋อ
มันจะเป็นคนละแบบ
เราก็พยายามขอแล้วไม่ใช่เหรอแต่ไม่ได้ <laughs> จ่ายตังค์แพงแพงบอกแพงบอกแพงบอกแพง
ไม่ได้เขาบอกว่าจ่ายตังค์ ตอนแรกก็จ่ายตังค์ก็บอกแพงด้วย คือมันไม่ใช่แค่เสื้อไงมันต้องเป็นทั้งชุดคือมีรองเท้าด้วยที่มันแบบมีแบบ
เออ เออ
ง่ามตรงเนี้ยหนีบนิ้วโป้งอะตรงนิ้วทั้งหมดสี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไหนซองนิ้วซองนิ้ว
ให้แอร์ดูดูในซูมซูมเข้ามาหน้าซูมเข้ามาหน้า
อ๋อเหมือนนินจาเหมือนนินจา
เออเขาบอกว่าแบบมันทำให้แบบเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายเออจริงๆจริง
เหมือนนินจา จริงป่ะเนี่ย รองเท้าพวกนี้มันเงียบเลย อ่ะเขาไล่แล้วเขาไล่แล้วบอกเดิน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 ไป
ๆบอกว่ามึงมาถ่ายวิดีโออีหนูนี่
ไม่ใช่
ฮะทำไมนะ
เนี่ยเนี่ยจากเขาเขาหยุดจักรยานเขาหยุดรอให้เรานี่ไง บอกไอ้ท้ายขบวนเดี๋ยวเดินช้า อันนี้จะเดินไปไหนเนี่ยวันนี้มีแบบ เขาเรียกว่าไงนะ
ใส่ชุดเหมือน
บาทหลวงบาทหลวง
เหรอไม่รู้เหมือนเทพ
นี่ไงซ้ายมือนี่ไง
เหมือน
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า นี่ไงบาทหลวงบาทหลวง
ในหนังเกาหลีเลยอะ
บาทหลวงแต่ว่าอันนั้นคือศาสนาคริสต์ <laughs> ใน
เออนี่มันแบบ
ชินโตะนี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเออผู้นำสวดผู้นำสวด
<laughs>
พระพระ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเฮ้ยคนก็เยอะเหอะเดินมาเดินมาทำไมคนมันเยอะอย่างเงี้ย
รู้แล้วคนจะมาหยุดรอตรงที่เขารู้ไงว่ามาคือเราไม่รู้ไงว่าเขาเริ่มตรงไหนเราเห็นขบวนเราก็วิ่งตามมา
ฮะ อ่า อ่าเข้าใจละ
ถ้าคนปกติเขาคงแบบรู้ว่า มารอตรงถนนที่มันเย็นๆดีกว่านี่เราแอบแดดร้อนนิดนึง
อ่า เข้าใจละ
ใช่
เนี่ยเนี่ยแต่แถวนี้ดีนะร่มดี เฮ้ยเขามีเสื้อมัสลีหลายแบบเลยนะ
ใช่ไงถึงบอกว่าอยากได้อันไหนก็ได้อยากได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
นี่สีเขียวนี่สีเขียว เขาสั่งทำป่ะเนี่ย
เฮ้ยจากวัดนี้อ่ะจากศาลเจ้านั้นอะไรอย่างงี้เปล่า
อ่า ผมมันมีหลายศาลเจ้าเนาะ
เออก็ของแบบทั้งเนี่ย kawasaki
เออโอเค
แม็กซ์
เอ็มดูสิ
ฮะ
ทำไมแถวหน้าสุดมีคนนั่งอยู่ในรถด้วย
ไอ้เขาเป็นแบบคล้ายๆวงดนตรีแบบตีกลองเป่าขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแล้วอยาก
จะให้เดินไปแล้วเป่าไปมันก็ไม่ได้
เห็นแล้วอยากเป็นนักดนตรีเลย
ได้นั่งเฉยๆแล้วก็เป่าฮะ
เออ ได้ดูด้วย
ข้างหลังนี่เสียงดังแบบว่าเหมือนยกไปแล้วต้องแบบให้ให้ power ตัวเองไง
เออ
ยกเงียบๆไม่ได้เดี๋ยวเป็นลม
อ่ะลองซ้อมหน่อยอิชะอิชะอิชะ
เอออะไร แบบนักดนตรีตัวน้อยอ่ะ เด็กๆอ่ะตีกลองตีกลอง เป่าขลุ่ยด้วย เดินป้าป้าเดินตามกันไม่ทัน <laughs> ไม่ทันกระบวน
คือ <laughs> เดินมาเรื่อยๆเริ่มเหนื่อย <laughs> ไกลเกิน <laughs> คือแดดมันร้อนมากไงช่วงนี้ summer นะ
โอ้โห แดดญี่ปุ่น นี่ เอาจริงถ้าลืมทา sunblock นี่อย่าหวังว่าจะขาวอ่ะ
ไปแล้วตัดแถวกันครับ
<laughs> นี่เห็นไหมเดินเขาไม่แบกกันธรรมดาต้องมีขย่มขย่มด้วยเพิ่มคือจะเพิ่มความหนักให้ตัวเองทำไม
ไม่ใช่มันเบาไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอ็มอิชาอิชาเลยแล้ว เอ็มอิชาเขาหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร
<laughs> ตามมาตามมา อ๋อนี่ไงเนี่ยขยมขยมขยม
อะไรอีสาน
โอ้ดูคนข้างหลังสิครับ
อุ้ยคนเริ่มเยอะขึ้นเลยเนาะ
ดูหน้าเขาไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยครับ <laughs> ไม่เหนื่อยเลยครับ เออ อ่าทำไมอ่ะ อ๋อ มีความรู้สึก ถ้าถ้าเป็นจักรจะอยู่ข้างหลัง อ๋อโกลุกโกลุก เอามีมี มีบิวมีบิวอยู่ข้างหน้าด้วย หน้าสุดเลย อ่า นี่เราเดินประมาณสิบกิโลนะเราเดิน โอ้นี่นี่มีเลี้ยวมีเลี้ยวโอ้เขาจะมีหางเสือมีหางเสือคนข้างหลัง อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อันนี้คือหนึ่งในสมาชิกที่แบกเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
หนักป่ะ
หนักมาก
หนักเหรอ ทำไมแต่คนดูยิ้มแย้มแจ่มใสกันล่ะ
โดนบังคับให้ยิ้มเอาก็
ทำอะไรครับเอมี่
ถ่ายรูป
นี่คือเราแบกถึงที่หมายแล้ว
คนเยอะมาก
ก็เลยมีจุด stop ก่อนแล้วก็แวะถ่ายรูปกับศาลเจ้ากัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องแบกกลับ
ใช่เขาบอกว่าคนแบกมาก็ต้องแบกกลับด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย ตายแล้วเมื่อกี้บอกว่าเหมือนหนักเหมือนแบกรถ
โอ้โหเนี่ยเวลามันไม้อะโดนแบบแดดนี่คือแบบร้อนมาก
อ๋อไม่น่าต้องใส่ประคบเย็นไว้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ตอนนี้ก็เลยแวะถ่ายรูปกันพักพักดื่มน้ำ
นี่ครูฮารุครูฮารุซังอยู่ข้างหลังค่ะครูฮารุซังเป็นเพื่อนในห้องเราคนเดียวนั้นที่เขาเป็นอาสาสมัครในการแบกครั้งนี้นะคะ
เฮ้ยโครุซัง โดเดสกาโดเดสตากา
เหนื่อยจนพูดไม่ออกเลยนะ
Heavy?
กาเลยตา
疲れた。
เหนื่อย
大変ですね。大変ですね。残念、残念。
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดพักนะคะ ก็โอ้โหเห็นได้เลยค่ะว่าอลังการงานสร้างมากศาลเจ้าอะไรเนี่ยโอ้โหสีทองวิบวับเมื่อกี้เอ็มได้เดินเข้าไปดูเขาอนุญาตให้คนเข้ามาถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดได้ด้วยนะคะ
นี่ถ่ายรูปกันอยู่
ก็สังเกต ใช่ใช่ก็สังเกตว่าแบบเราจะเห็นทีมที่แบบใส่เสื้อ <laughs> มีหลายสีมากก็เหมือนแบบเออแบบเหมือนว่าน่าจะเหมือนมาจากคนละศาลเจ้าหรือคนละที่กันอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นแบบทีมที่แบบมาร่วมเดินขบวนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเสื้อทีม อ่า
อ่ะแล้วก็เห็นไหมมีฝรั่งฝรั่งน่ารักค่ะน่ารักเนี่ย
เฮ้ยมีฝรั่งด้วยอ่ะ
เออ คือเทศกาลเนี้ยคือ sanno matsuri นี่นะคะก็คือจะเป็นแบบเทศกาลที่แบบประจำของหน้าร้อนประเทศญี่ปุ่น
เออ เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีที่หลายๆที่ในญี่ปุ่นเลยนะคะที่เขามีแบบการแบกเกี้ยวอะไรกันอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วที่โตเกียวเนี่ยก็มีงานใหญ่เลยและที่คาวาเออที่
ซันโนมัสริใหญ่
Kawasaki เนี่ยก็มีอันนี้แหละค่ะใกล้ชิดมากนี่
อ่า
ก็มีเพื่อนๆเอ็มนะคะก็มาแบกด้วยผู้ชายก็เขาบอกว่าแบกหนักมากเหมือนแบกรถยนต์ เพราะว่าแบบคือท่อนไม้ที่อยู่บนไหล่เนี่ยเวลามันโดนแดดแรงๆเนี่ยค่ะ มันก็จะร้อนมากแล้วก็หนักมากด้วย ก็เขาทุกคนก็จะแบบตอบมาบอกว่าไทเฮนเดสเน่
แล้วทำไมเอ็มไม่แบกครับ
เหนื่อยมากอ๋อเราเป็นผู้หญิงค่ะเราไม่ต้องแบกนะคะ
ผู้หญิงก็มีแบก
ก็รู้ไงว่าแบบเราไม่สามารถไม่แข็งแรงขนาดนั้น อืม
อ่า
นั่นแหละ
เดินเดินยังไม่รอดเลยแฉะแล้วเนี่ย
อะไรแล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะพักผ่อนกันเสร็จแล้วใช่ไหมเขาจะมีแบบขนมขนมให้คนที่แบกเนี่ยทานค่ะ
อ่า
แล้วก็พวกเรามาดูอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปใช่ป่ะ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะแบกกลับไปที่ศาลเจ้าที่เอามาเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อ๋อเขาไม่ทำพิธีด้วยนะเนี่ย
ใช่
มีบาทหลวงไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะพระ
เออ เออก็ก็นั่นน่าจะเป็น
คนทำพิธีคนทำพิธี
อืม อะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาจะทำพิธีแล้วเอ็ม
โอ้เฮ้ยเจ๋งอะเหมือนในการ์ตูนเลยอะ
เอาละครับขณะนี้ขบวนกลับก็เริ่มแล้วนะครับ
ใช่ค่ะอ่าอ่าเกียวยังไม่มาเกียวยังไม่มา
แต่ขากลับต้องบอกว่าแบกกันน้อยคนมากเลย เรียกว่าเป็นเอ่อรุ่นเดอะมืออาชีพล้วนๆฮะบอกเลย
Original
original ของแท้นะครับผม
ใช่ค่ะ อันเมื่อกี้นี่แบบใช้คนเด็กๆเยอะมาก แต่ละคนนี่คือแบบหน้าตาแบบไม่ไหวแล้ว
อ่า
แต่อันนี้เนี่ยด้วยความที่คุณลุงเขาให้เด็กแบกมานึกออกไหม
<laughs> เออ เออ
เขาก็เลยแบกกลับค่ะ
เขาแบกกลับให้
ใช่ แล้วดูดูดูความ
งั้นเดี๋ยว
professional แหมมีตบมือด้วยอย่างกับกีฬาสี
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่อุ้ยโค้ดนี้ดังไกลไปถึงญี่ปุ่น
เอ้ยสุดยอดอ่ะ นี่นี่มืออาชีพมาแล้วครับ
มืออาชีพครับมืออาชีพครับ
ใช้ไม่กี่คนเองอ่ะ
ไม่ได้ธรรมดาต้องขย่มด้วยฮะขย่ม
เดินและขย่มไปด้วยครับผมเยี่ยมเลยฮะ อาจจะมาดูมืออาชีพกลับสักนิดนึงแล้วกันก่อนที่เราจะลากันนะฮะ
ครับ
โอ้เนี่ยคนน้อยกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
โอ้แต่ถ่ายรูปแบบสวยนะ เพราะว่าทุกคนแบบ ชุดชุดแบบว่า original มาก
เออแล้วก็ดูแบบ ดูโล่งอ่ะ
เขาดูมีเขาดูมีวิธีด้วยเห็นไหมดูขาดิเขาแบบ เขาจะเกรงแบบเขย่าเขย่า
อ๋อเขาเกร็งใช่ใช่ใช่ เออเขาแบกสบายวันนี้แหละ
ไม่หรอกเพิ่งแบกเปล่าเดี๋ยวครึ่งทางเดี๋ยวก็จะรู้
หน้ายังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลย
ระวังระวังเสา
ถ้าเกิดเห็นกล้องล้มไปก็ไม่ใช่อะไรฮะชนเสาครับ
เออ
โอ้ผู้หญิงข้างหน้าเอ็ม สุดยอด มีป้า มีป้าลุยครับ
กินข้าวไหม
เอาไปดูป้าหน่อยครับ
ให้กำลังใจ
ไหวไหมครับป้า เอาละก็ถือว่าเต็มอิ่มนะวันนี้นะ ช่วงเช้า
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเนี่ยเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตของเอ็มนะคะ ที่ได้มาดูอะไรแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบอินมากอ่ะ เอาจริงๆคือแค่ยูนิฟอร์มเขาเนี่ยเอ็มก็ทึ่งมากแล้ว แล้วก็ยังมาเห็นว่าทุกคนเนี่ยเหมือนลงแรงแล้วก็ร่วมใจกันมาแบกศาลเจ้าอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหแบบไม่ใช่แค่แบกแบบถนนเส้นเดียวคือเขาแบกรอบ Kawasaki เลยสุดยอดมาก
อืม
สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครมาหน้าร้อนก็หาดูได้นะคะ ลองลองลอง search ข้อมูลข้อมูลดูนะคะ เอ็มว่าน่าจะมีเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ของหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นค่ะ
ใช่แล้ว ส่วนครั้งหน้าฮะ เอ็มจะไปโผล่ที่เทศกาลไหนฤดูไหนยังไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ติดตามกันต่อได้
ใช่ติดตาม YouTube เจแปนมาเสนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปตอนนี้เราเยอะมากจริงๆจะตามกันไม่ทันค่ะ
ใช่แล้ว สุดท้ายฮะ ขอขอบคุณด้วยนะฮะ เครื่อง NUC Skull Canyon จาก Intel ในการตัดต่อคลิป Japanmase ทั้งหมดที่ญี่ปุ่นนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อีซ่า
จ้ะจ้ะจ้ะ